สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มกับอีก 9 นาทีนะครับ ผม แอบพาทุกท่านมาชม พญาจงอางครับ เป็นจงอางที่ผมไปได้มาจาก ใต้รังต่อนะครับ ของพี่น้องกัลยาณมิตรนะครับให้มา อันนี้ใบ แรกเริ่มเดิมทีที่เอามาเมื่อประมาณ 2 เดือนกว่าๆฮะ สวยงามไหมครับ ใบเป็น ลักษณะหูกระต่ายหรือดูอีก ลักษณะหนึ่งก็คล้ายกับลูกศรนะครับ เนี่ยฮะ นี่ใบที่1นะครับ อันนี้สมาชิกใหม่ฮะเนี่ย ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นใบที่ติดมา ตั้งแต่ของเง่าเข้ามาเลยนะฮะเนี่ย ไซส์นี้นะครับ แล้วก็ใบนี้ครับ ที่ติดมานะฮะเนี่ย สวยงามไหมครับ ฟังเสียงธรรมชาติจิ้งหรีดร้องเสียงแมลงต่างๆร้อง เป็นเอฟเฟกต์เป็น sound effect อย่างดีเลยครับวันนี้ ชมความสวยงามใบต่อมาครับ อันนี้ ล่าสุดนะครับเนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการนะครับความยาวเนี่ย ตั้งแต่ ปลายหูกระต่ายตรงนี้นะครับลงไปก็ประมาณ1ฟุตนะครับพี่น้อง เนี่ยดูความสวยงามเป็น สีเขียวแกม ครีมสีขาวด้านข้างนะสวยงามไหมฮะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ โชว์ใบสวยๆเนี่ย พามาชมยามค่ำคืน สีสันชัดเจนและ ความภาคภูมิใจล่าสุดครับผมนี่ฮะ ใบนี้ฮะใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ก็มีสูตร ก็ลองมาหลายสูตรครับดูจากเรา ยูทูบเบอร์นะครับท่านได้แบ่งปันมาผมก็ลองดูนะ มีผลจริงๆนี่ครับใบล่าสุดครับ อันนี้ยาวน่าจะ ฟุตกว่าๆนะครับผมเนี่ยฮะใหญ่มากเลยโดดเด่นนะฮะ สวยนะครับ ยอมรับเลยนะครับเนี่ย สีของกระดูกใบเขานะฮะดูใกล้ๆชัดๆเลยกันนะครับผมเนี่ยสวยมากเลยนะ เนี่ย แล้วก็ไป ดู ล่าสุดก็จะมีสมาชิกเพิ่มมา1ใบตรงนี้ เนี่ยนะครับ ผมก็โรยออสโมโคสไว้ ที่บนกระถางแล้วก็มีรากของเขาแตกขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะ เป็น2กอนะฮะเนี่ย พามาชมลักษณะ ใต้ใบของเขา นี่ครับลักษณะใต้ใบ และตรงนี้โคนต้นนะฮะ ได้มา2เง่า ก็เขาก็อยู่ปักชำน้ำอยู่ได้นะครับอยู่ในอ่าง ปูนซีเมนต์นะครับ อยู่ในอ่างน้ำปูนซีเมนต์เย็นๆเลยนะร่มเย็นมาก แต่ผมเอามาลงดินครับผม คือข้อดีของการลงดินก็คือสามารถที่จะ บำรุง ใส่ปุ๋ยอะไรได้ นะรู้สึกว่าลำต้นเขาจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ จากต้นที่ อยู่กับน้ำนะครับ ผมเอามาเลี้ยงแล้วก็เนี่ยครับ ใหญ่ก็ใบของเขาก็คนละรูปแบบเลยโตขึ้นมากเลยฮะ ที่เรียกว่าเป็น2เท่าหรือ3เท่าได้เลยนะครับ นำมาลงกระถางแล้วก็ได้ดินปลูกได้ จุลินทรีย์สูตรบำรุงต่างๆก็ ลองทำดูครับผมเป็นมือใหม่ แล้วก็เนี่ยครับได้ผลงาน ครับผมขอบคุณทุก กำลังใจและการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิด ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมครับผมสวัสดีครับ